หวัดดีจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้ยายณาได้หมากบวบมาหลายสะดอก คอยนั่นสะดอก ก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังว่าหมากบวบฝรั่งนี่มันกินดิบได้เด้ค่ะ ตะกี้ก็บ่ฮู้จักดอก ผัวก็บ่ได้บอกดอกว่ามันกินได้ ไปบ้านพี่สาวเพิ่น เห็นเพิ่นอ่านหนังสือ เพิ่นก็เอาผ่ามาเนาะ หั่นวางใส่จานมา แล้วละยำกินก้อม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 อยู่ <laughs> ก็เลยว่า ห่วย มันกินดิบได้ตั๋วนี่หว่า ก็เลยมาเว้าให้ฟังซะดอกว่าหมากบวบฝรั่งนี่กินดิบได้ ยังว่า อันนี้ตัดรอบก่อนหั้นยังบ่มีเวลากิน มื้อนี้ก็เลยสิได้กินซะดอก ส่วนอันนี้เก็บมื้อวานนี่กับมื้อนี้ ต้องคอยจอบมัน คันบ่จอบดุๆ พัด <laughs> มันใหญ่โพดก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาเว้าให้ฟังว่ามันกินดิบได้เด้อ เบิ่งเด้อ สิผ่าให้เบิ่ง ล้างแล้วล่ะ มื้อนี้หน่วยใหญ่ คันบ่ไปจอบเบิ่งจักหน่อยนี่ โอ้ย มันแก่โพด เดี๋ยวมันแก่มากมันไม่อร่อยนะคะ <laughs> มันลื่นไปใส่ละฮะนี่ <laughs> เด้อค่ะเด้อ สิผ่าให้เบิ่ง เห็นเพิ่นกิน เพิ่นกินทั้งเปลือกค่ะ ผัดก็ได้ แซ่บ แซ่บดี ส่วนมากยายณาก็ผัดแหน่ เอาไปแกงใส่หน่อไม้แหน่ บางเทื่อก็เฮ็ดซุปเนาะ ผ่าออกมาก็กินโลดล่ะเนี่ย กรอบๆ ยำแซ่บๆ ตัวละ บัดนี้เฮาใส่สลัดก็ได้เด้อค่ะ คันแม่นพี่สาวเขาบ่กินให้เบิ่งกะบ่ฮู้จักว่ากินดิบได้ แม่ย่าก็บ่บอก ตอนมาใหม่ๆ ก็แม่ย่าลาวก็ปลูกอยู่เด้ล่ะ ส่วนมากฝรั่งเขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดต้ม แล้วก็ผัด ส่วนมากเขาบ่ผัดนะ ลืมเว้าผิด เฮานี่ล่ะผัด ย่าลาวสิเฮ็ดซุปกับปางปู่ยังๆ ดอกว่า ปู่ตายแล้วลาวบ่เฮ็ดหยังจักเทื่อดอก ลาวกินตั้งแต่ของสำเร็จลาว กลับไปกินในร้าน นั่นก็ แข้วว่องกินยากจักหน่อย ต้องหามุมกิน ยังบ่ได้แข้วปลอมมาอยู่ อันนี่ล่ะ น่ะ แซ่บตัวละ มันสิกินข้าวเที่ยงบ่ล่ะ มันสดเนาะ เก็บมาจากสวนมึงนะ ผ่ายางยังออกอยู่ ยังมียางอยู่ อันนี้ยังเต็กละเก็บมื้อนี้ <laughs> บ่ได้เบิ่งมื้อวันอาทิตย์ เอามาเก็บมื้อนี้ อันนี้เก็บมื้อก่อนมัน อันนี้ มื้อนี้ อันนี้เก็บมื้อนี้ <laughs> อันนี้เก็บมื้อวันเสาร์ วันอาทิตย์มื้อวานบ่ได้เก็บซ้ำ ลืม ยังว่า หั่นละ ยังว่าอยากมาเล่าให้ฟังว่า เออ มันกินได้นะ เผื่อคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า เออ บวบฝรั่งอะมันกินได้ เนี่ยก็ว่าจะหั่นตัวนั้น ผัดใส่แครอท แครอทแต่งสีแต่งสันให้มันสักหน่อย แล้วก็เอาพริกหยวก พริกหยวก ก็ผัด แล้วก็จะอบปลาให้ท่านชาย ไม่งั้นก็จะทอดปลา ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไร แต่อันดับแรกก็ผักกับปลานี่ซื้อมาที่สำเร็จแล้ว ก็แค่เหวี่ยงเข้าเตาอบ อยู่อีกช่องแข็งอีกอันที่หนึ่ง เพราะว่ามีตู้แช่แข็งอีกอันหนึ่งมันเจ็ดชั้นเนาะ ในห้องครัวนี่มันมีแค่สี่หรือห้าชั้น ตู้แช่แข็ง เพราะว่าเวลาหน้าหนาวหรอก ขี้เกียจไปซื้อของบ่อย แต่ตอนนี้ไม่เท่าไหร่แล้ว สองคนผัวเมีย แต่ก่อนอะ กับลูก ลูกนี่มันต้องมีสำรองเยอะ เพราะว่าลูกมันกินเยอะ บางทีมันกินรอบมิดไนท์อีก แซ่บ มันสด <laughs> อร่อยมากๆ เลย มาเล่าสู่กันฟัง ว่าบวบฝรั่ง ถ้าใครปลูกอะกินได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะกินเล่นกินได้เลย กินเหมือนสลัด กินเหมือนอะไร แค่นี้นะคะ <laughs> หวังว่าคือสิอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเนาะ ยังว่า ยายนากะบ่มีหยังหลายดอก จักสิเว้าหยังอีก เดี๋ยวคิดได้จั่งสิมาเว้าใหม่เด้อค่ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวมื้อหลังสิเว้าใหม่อีก มื้อนี้มัน 5 โมงกว่าแหน่จักหน่อยแล้ว สิได้เริ่ม อวนเอา ว่าสิเฮ็ดกับข้าวหยังให้เพิ่นกิน แต่ข้าวหุงข้าวมันมีอยู่แล้ว แช่ไว้ตู้เย็นอีกต่างหาก สองคนมันกิน เพิ่นกินกับข้าว เพิ่นกินอาหารไทยมื้อหนึ่งอัน มื้อเดียว ทอตอนกลางเว็น ตอนแลงมาเพิ่นกินอาหารฝรั่งก็เลยบ่ได้ยากนำผัว เพราะกระดอกตอนเช้ามาก็กินอาหารนก อาหารนกแม่นหยังวะติ อาหารนกก็คือมุสลีนั่นล่ะค่ะ ยายนาเอิ้นอาหารนก <laughs> ใส่นมเท่านั้นล่ะ ยังว่า เอาเท่านี้เด้อค่ะ หวัดดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน โชคดกโชคดีกันเด้อ เท่านี้ค่ะ